สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมา รีวิวนะคะ ผักแนวตั้งที่เราทำขึ้นมานะคะ เพราะว่าตรงนี้ ได้แดดส่องแต่เช้านะคะ แล้วทีนี้ก็ กล้าผักไว้2ถาดนะคะ ถาดเพาะนะ แต่ไม่มีพื้นที่ลงนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราปลูกเต็มที่แล้วก็ไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ ส่วนตรงนี้แดดส่องแต่เช้านะคะ ก็เลยเกิดไอเดีย ทำแปลงผักแนวตั้งทรงสูงขึ้นมานะคะ ก็ ทำไม่ยากค่ะ ก็ขุดหลุม2ฝั่งนะคะ แล้วก็เอาไม้ไผ่นะคะ มาปัก2หลักเนาะ แล้วแต่เราจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ เกือบ2เมตรนะคะ เมตรกว่าๆเนาะ ก็แต่ละชั้นก็ใช้ไม้2ลำนะคะ ไม้ไผ่ ก็กั้นกระถางนะคะ ตรงก้น ลำหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังจับให้กระถางตั้งนะคะ ก็ ลำหนึ่งนะคะ ก็เป็น2ลำนะคะ แต่ละชั้นเนาะ ไม้ไผ่คนละฝั่งนะคะ ประคองกระถางนั่นเองค่ะ กระถางก็5นิ้วนะคะ ก็จะได้ความสวยประมาณนี้ค่ะ ถ้ากระถางใหญ่ก็จะได้ต้นใหญ่กว่านี้นะคะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ขนาดกระถางแล้วก็วิธีการ บำรุงดูแลด้วยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยไป2ครั้งค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็รดสังเคราะห์แสงนะคะ น้ำก็ดูเอาค่ะ ดูดินว่าดินแฉะไหม ดินแห้งไหมนะคะ ก็ รดเช้าเย็นก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากจะน้อยค่ะ รดวันเดียวนะคะ รอบเดียวตอนเช้าค่ะ ก็จะสวยงามอยู่2ชั้นนะคะ ชั้นตรงกลางเนาะ ก็ไม่ได้สวยมากนะคะ ก็ตามขนาดกระถางค่ะท่านผู้ชม ด้านบนกับด้านล่างนะคะ แถวด้านบนกับด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบ โตไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เหมือนชั้นกลาง ชั้นกลางตรงนี้ก็พอดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรดแรบบิทนะคะ แล้วก็สลัดคอสนะคะ ที่เราปลูกผักแนวตั้งค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาเสนอไอเดียปลูกผักแนวตั้งนะคะ ซึ่งก็ เป็น ไอเดียทำง่ายๆนะคะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็ประคองให้ กระถางตั้งตรงนะคะ พยายามใช้ไม้ที่ ตรงๆนะคะท่านผู้ชมไม่งั้น เขาก็กระถางก็จะเอียงนะคะ แล้วก็เราทำคนเดียวด้วยเนาะ ก็ ใช้เชือกมัดนะคะสำหรับอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครจับช่วยนะคะ ก็เลย ออกมาแบบไม่ค่อยสวยเป๊ะเท่าไหร่นะคะ ด้านบนที่มีสองลำก็คือไม้เขางอเขาโค้งอะค่ะ ก็เลยเอามาเสริมนะคะ แล้วก็อาจจะดูเป็นแอ่นๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีข้อเสียตรงที่เวลาเรารดน้ำแล้วเขาก็จะ ไหลออกด้านข้างนะคะ เขาก็มีปัญหาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขดัดแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะสำหรับใครที่คิดจะทำเนาะ อันนี้ก็มาเสนอไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ทำคนเดียวด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ไม่ว่าทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ